สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ อ่าครับจัดไปนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็สีเหลืองนะครับวันจันทร์นะ วันจันทร์สีเหลืองนะครับ หุ้นนิเคอิเช้าก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ที่ข้างหลังอาจารย์ก็คือต้นซากุระนะ เขาคงจะเป็นสวนสาธารณะเขาแหละเนาะอืม สวนสาธารณะเป็นสวนที่สำหรับพักผ่อนสำหรับเดินเที่ยวเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบนะ อืม ครับ ก็เป็นหุ้นนิเคอิหุ้นญี่ปุ่นนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวาง เลขให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับ อ่าครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้เช้านี้มีอะไรมาฝากนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกเวลา สามโมงครึ่งเอ้ยสามโมง กี่โมงนะ สามโมงสี่ สิบห้า เนาะ สามโมงเท่าไหร่ลืมแล้ว <laughs> ลืมลืมลืมอืม เก้าโมงสี่สิบสี่สิบห้านี่แหละเนาะอืมอืมลืมพูดทุกวันยังลืมทุกวันสมองเนาะ เวลามันนั้นมันก็ สามสี่ห้านะครับเด่นที่ห้านะครับ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้า ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ <coughs> ถ้าสี่มาก็สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ ถ้าสามมาก็สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งถึงสามสามสองสองสามนะครับ ส่วนตัววินนะครับสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าห้านะครับประมาณนี้นะครับวินกันไปนะครับ อ่า อ่ามาดูที่ขาเนี่ยจึ๊ก สี่กับห้านะครับ วิ่งลูดที่สี่กับห้าเป็นหลักนะ อ่าส่วนสามนี่พิจารณาดูนะครับ ข้างหน้าคือเด่นนะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองถ้าสามมาก็สามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองนะครับส่วนข้างหลังในตัวรองนะ อันนี้คือตัววินนะครับใครชอบตัวไหนจะตัดตัวไหนออกก็จัดไปนะครับ นิเคอิเช้านะครับพบกันใหม่นิเคอิบ่ายนะครับบ่ายโมงตรงนะสำหรับเช้านี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับอ่ารับรับมันนี่มันนี่มันนี่ประเดิมประเดิมตอนเช้าเช้า นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ แนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับอืมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอืม